ช่วงติวรักเต็มร้อยสนับสนุนโดย ยาเกรกคูสำหรับบำรุงร่างกาย
ติวรักเต็มร้อยของเราคืนนี้ค่ะได้เวลามาคลี่คลายปัญหาของคุณสุภาพสตรีกันนะคะสามารถส่งคำถามกันมาได้ทุกๆช่องทางเลยค่ะตอนนี้วิทยากรของเราก็ประจำอยู่กับเราแล้วค่ะขอต้อนรับนาวาเอกแพทย์หญิงสุนี ไมตรีสถิตนะคะสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดี
คุณหมอสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับหนึ่งสายหน้าไมค์ของเราแล้วนะครับ น้องอ้อนสวัสดีครับ
ตอนนี้หนูอายุ สิบสาม ปีค่ะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบหกค่ะ
อืม
น้ำหนัก
ค่ะ
ห้าสิบเก้า ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้หนูยังไม่มีประจำเดือนเลยค่ะ
ค่ะ
เพื่อนในห้องมีประจำเดือนกันเกือบจะหมดแล้วอะค่ะ
อื
อย่างนี้หนูเป็นผิดปกติอะไรไหมคะ
ม น้องอ้อมไม่ผิดปกติอะไรเลยค่ะ เพราะว่าประจำเดือนเนี่ย ถ้าเป็นสมัยรุ่นคุณป้าคุณแม่คุณยายสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
ประจำเดือนเนี่ยจะมาประมาณนี้แหละค่ะ อายุประมาณ สิบสาม สิบสี่
ค่ะ
ตราบใดที่น้องอ้อนประจำเดือนเนี่ยมาเนี่ยไม่เกินอายุ สิบห้า หรือ สิบหก เนี่ยเรายังถือว่าปกติอยู่นะคะ อันดับแรกนะคะน้องอ้อนก็คือว่าเต้านมเนี่ยจะมีการพัฒนาก่อนนะคะ
ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณเนี่ยเก้าขวบ สิบ ขวบหรือ สิบ หรือ สิบ กว่าปี ประเด็นที่สองเนี่ยที่ตามมาคือในเรื่องของขน
ครับ
ขนเนี่ยก็จะมาประมาณโดยเฉลี่ยนะ ต้องใช้คำว่าโดยเฉลี่ย
ค่ะ
อาจจะประมาณ สิบ ปีคืออายุ สิบ ขวบครึ่ง หรือจะประมาณ สิบเอ็ด ขวบ กรณีของน้องอ้อนเนี่ยอย่าได้กังวล เพราะหนึ่งเนี่ยเรามีการพัฒนาการในเรื่องของเต้านม
ค่ะ
นะคะ อันที่สองมีการพัฒนาการในเรื่องของขน
ครับ
นะคะ คุณหมอคาดคะเนว่าน้องอ้อนอาจจะมีเมนมาตอนอายุประมาณ สิบสี่ สิบสี่ หรือ สิบห้า ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ออกกำลังกายค่ะ
ครับ
อย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นกีฬาว่ายน้ำหรือว่าอะไรที่มันต้องแบบกระโดดกระโดดกระแทกกระแทกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นพวกบาสเกตบอลวอลเลย์บอลอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แล้วก็กรณีที่อาจจะต้องกินพวกนมนะคะ กินแคลเซียม กินอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอคิดว่าเนี่ยน้องอ้อนเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่เป็นโอกาสดีอะค่ะ ที่เราจะมีความสูงที่จะเกิดขึ้นได้ ไม่ต้องกังวลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจบสายของน้องอ้อนไปนะคะมาต่ออีกหนึ่งคำถามค่ะส่งคำถามเข้ามานะคะสอบถามทาง Facebook
ค่ะ
ดิฉันเคยรู้สึกปวดท้องข้างขวาเลยไปพบคุณหมอผมปรากฏว่าดิฉันตั้งครรภ์แล้วก็พบถุงน้ำในรังไข่ด้วยค่ะแล้วคุณหมอก็บอกว่ายังไม่เห็นเด็กในมดลูกจึงสันนิษฐานว่าเป็นท้องนอกมดลูกนะคะเลยให้ผ่าตัดปีดมดลูกข้างขวาทิ้งไปและเมื่อไม่นานมานี้รู้สึกปวดท้องเหมือนกับครั้งก่อนเลยค่ะจึงไปตรวจที่คลินิกปรากฏว่าตั้งครรภ์ได้สองเดือน
ค่ะ
แต่ดิฉันกลับไม่กล้าไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาล เพราะว่ากลัวจะตั้งครรภ์นอกมดลูกแบบครั้งที่แล้วค่ะ ดิฉันควรทำยังไงดีคะ
อืม
เรามาดูภาพกันดีไหมคะ ก็คือหนึ่งเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์อสุจิเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หกสิบ วินาทีจะวิ่งหัวซุกหัวซุนนะคะ
ค่ะ
จากบริเวณช่องคลอดผ่านปากมดลูกเข้ามา
โอ้หกสิบวิ่งนี่เองเหรอฮะ
หกสิบหกสิบ
นาทีเดียว
อืมใช่ค่ะ
โอ้โห
ไว
เข้ามาในโพรงในในโพรงมดลูก
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาที่ปีกมดลูก ถ้าหากว่าจังหวะนั้นมีไข่ตกนะคะ ไข่เนี่ยอยู่ได้หนึ่งวัน อสุจิอยู่ได้สองวัน
ครับ
ค่ะ
ไข่ที่ตกมาจากตัวตัวรังไข่อะค่ะ ก็จะมาที่ปีกมดลูก แล้วไปเจอพระเอก หรือว่าตัวอสุจินะคะ
ค่ะ
วิ่งมาตรงปีกมดลูกส่วนปลาย
ครับ
จะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นปฏิสนธิแล้วจะอยู่ตรงนี้ประมาณสองวัน
ครับ
ค่ะ
อืม
พอวันที่สามวันที่สี่เนี่ยก็จะพากันลอยละล่องมาที่โพรงมดลูก
อ๋อค่ะ
วันที่ห้าก็จะมีการฝังตัว
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นที่ที่ปีกมดลูกนะคะ
ค่ะ อืม
เวลาที่ทำอัลตราซาวด์เนี่ยเราจะเห็นนะคะว่ามีถุงน้ำมีตัวอ่อนอยู่ตรงบริเวณของปีก
ค่ะ
อืม
มดลูก ถูกไหมคะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดในรายนี้บอกว่าตัดปีกมดลูกไปแล้ว
ค่ะ
แต่รังไข่ยังอยู่ แสดง
ครับ
อืม
ว่าการตั้งครรภ์ครั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นที่ปีกมดลูก
อ๋
ครับ
การตั้งครรภ์ครั้งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นที่รังไข่
อ
แต่รังไข่เนี่ยอาจจะมีถุงน้ำที่เกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อสิ้นสุดตรงนี้ปีกมดลูกหายไปหนึ่งข้าง การตั้งครรภ์ครั้งต่อไปก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้
เพราะยังมีไข่จากอีก
ก็ยังมีไข่จากฝั่งหนึ่งมาตรงนี้
ฝั่งหนึ่งนะคะ ค่ะ
หรือถ้าเกิดเราบอกว่าเดือนเดือนถัดไปหรือว่าปีถัดไปเนี่ย บางทีไข่นะคะมันตกข้างนี้
ค่ะ
ตัวไข่เองเนี่ยบางทีมันก็ ข้ามฟากมาอยู่ฝั่งนี้ได้เหมือนกันข้ามฟาก
อุ้ย
ค่ะ
มาได้ค่ะ ข้ามฟากมาได้แต่โอกาสมันน้อยเท่านั้นเอง
โอ้โฮ
ทีนี้คำถามที่สองบอกว่าโอ๊ยมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นละ
ค่ะ
อืม
แล้วเกิดความกลัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่กล้าตรวจ
ไม่กล้าตรวจ คุณหมอว่าอย่าได้กลัวค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเรากลัว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าปีกมดลูกแตกหรือมีการฉีกขาดตรงนี้ค่ะ เด็กเนี่ยก็จะหลุดออกมา น้ำเลือดหรือว่าไอ้พวกเส้นเลือดต่างๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเหมือนเปิดท่อระบายน้ำอะค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีการเสียเลือดมีการตกเลือดเราอาจจะเกิดสภาวะการช็อก อาจจะเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครรภ์ครรภ์ครั้งต่อไปครั้งนี้ค่ะ ก็ไปตรวจน่าจะดีกว่าค่ะค่ะ
ครับโอกาสเป็นไปได้นี่ก็น้อยมาก
คือมันอาจจะสิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
และถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรก็ตามครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้การโบกพัดไข่กับอสุจิที่ปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนแล้วเนี่ยโบกพัดเข้ามาได้ไม่ดีเนี่ยมันก็เกิดปัญหาในเรื่องของการตั้งครรภ์นอกโพรงมดลูกได้
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดได้จากอันที่หนึ่งมีการอักเสบ ตกขาวเรื้อรัง ปวดท้องน้อยเรื้อรังอุ้งเชิงกรานมีการอักเสบเรื้อรัง
ครับ
ก็อาจจะทำให้ตัวปีกมดลูกนี้มีปัญหา
ค่ะ
หรือภาวะของการเกิดช็อกโกแลตซีสต์ก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกขึ้นผิดที่
อืม ค่ะ
ไปขึ้นที่รังไข่ มันก็เหมือนกับเป็นโคลนช็อกโกแลต การโบกพัดของไอ้ท่อนำไข่ตรงนี้โบกพัดได้ไม่ดี
อืม
โพรงมดลูกเนี่ยมันไม่พร้อมต่อการฝังตัว บางทีมันอาจจะไม่ไปฝังที่ปีกมดลูกนะ มันอาจจะไปฝังตรงตำแหน่งของตรงเนี้ยตรงรอยต่อระหว่างตรงมดลูกกับปีกมดลูกอะค่ะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นในเรื่องของตรงนี้คุณหมอว่าอย่าได้กลัว
เพราะฉะนั้นรีบตรวจดีที่สุด
ครับผม
ฝากครรภ์ให้เร็วที่สุดก็จะเป็นประโยชน์ที่สุด ทั้งคุณแม่และก็ลูกด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เข้าสู่คำถามของเราดีกว่านะครับส่งมาทาง Facebook ครับ ดิฉันมักจะตกขาวแบบรุนแรงเลยค่ะคุณหมอ
ค่ะ
มีกลิ่นเหม็นมากครับ มีลักษณะคล้ายแป้งเปียกขาวๆ
อืม
ค่ะ
ต้องใส่แผ่นอนามัยทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ทีแรกคิดว่าเกิดจากแฟน แต่ลองงดการมีเพศสัมพันธ์ถึง
ค่ะ
สาม เดือนแล้วนะคะ อาการยังเหมือนเดิมเลยค่ะ
อ๋อ
อืม
อยากจะถามว่ามันเกิดจากอะไรคะ เสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่า
ทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นเรื่องของตกขาว ตกขาวผู้หญิงเราเนี่ยมันจะมีได้อยู่แล้วในช่วงก่อนมีประจำเดือน กลางรอบประจำเดือนแล้วก็หลังประจำเดือนหมด
ครับ
ค่ะ
จะเป็นตกขาวที่เป็นเมือกมูกใสไม่มีสีไม่มีกลิ่น แต่ทีนี้ถ้าเราบอกว่าถ้าผู้หญิงคนหนึ่งมีปากมดลูกอักเสบอยู่เรื้อรัง แล้วมี เอช พี วี สมมุตินะคะ
ครับ
มันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของตกขาวเกิดขึ้นได้
อือหือ
แต่ทางด้านกลับกันการที่มีตกขาวก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เอช พี วี
ครับ
ค่ะ
ต้องแยกให้ได้สองประเด็น แต่ลักษณะของตกขาวเนี่ยที่ลักษณะแบบนี้มันจะเหมือนค่อนข้างที่จะเหมือนเชื้อรา
ครับ
นะคะสามเดือนยังเป็นอยู่แสดงว่าสามเดือนที่ผ่านมามันยังไม่หาย
อืม
ครับ
อืม
ได้รับการรักษาหรือเปล่า
ค่ะ
บางครั้งแค่เหน็บยาอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอ อาจจะต้องมีการรับประทานยา
ครับ
อืม
ร่วมด้วย แล้วการรับประทานยาร่วมด้วยเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่เป็นเรื้อรังเนี่ยแค่วันสองวันก็อาจจะไม่พอ ในบางรายอาจจะต้อง
นานไหมครับ
อาจจะต้องถึงสองถึงสามหรือสี่อาทิตย์นะคะ เราคงต้องตรวจนะคะว่าหนึ่งเป็นเชื้อราจริงไหม
ครับ
ค่ะ
หรือไม่ใช่เป็นเชื้อราอย่างเดียว อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียร่วมด้วยหรือเปล่า
อือฮึ
อืม
ทีนี้การใส่แผ่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันอับชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อืม
ค่ะดีไหมคะ
มันไม่ดีอะค่ะ เพราะว่า
อืม
มันอับลองคิดดูสิคะว่ามันไม่มีอะไรที่มันระบายเลยเนาะ เวลาที่เราจะเดินจะอะไรก็แล้วแต่มันไม่ระบาย เชื้อราก็ยังคงยิ่งเกิดอยู่
ค่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าเรามาบอกว่าตกขาว แล้วถ้าเผอิญจังหวะแจ็คพอตว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของ เอช พี วี ที่ปากมดลูก
ครับหนัก
ค่ะ
มันก็ทำให้เอช
เลย
พี วี ไม่หาย โอกาส
อืม
ครับ
ที่จะเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยก็มี เพราะฉะนั้นเราต้องแยกเป็นสองประเด็นว่าตกขาวไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก
อือฮึ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดตกขาวแล้วเป็นอยู่บ่อยๆ ถ้าเผอิญเราโชคร้ายเรามี เอช พี วี อันนี้มันก็มีความสุ่มเสี่ยง เพราะ เอช พี วี มันก็ไม่หายขาด
ครับ
ค่ะ
ก็นี่ก็เข้าสู่ช่วงเดือนเมษาแล้วนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็ช่วงสงกรานต์แบบนี้มีอะไรจะแนะนำสำหรับน้องๆที่อาจจะไปเล่นน้ำข้าง
ค่ะ
ค่ะ
นอกไหมครับ
ถ้าเราบอกว่าการเล่นน้ำที่สะอาดนะคะ ในช่วงสงกรานต์เนี่ย น้ำที่สะอาดถ้าราดเปียกตัวเราก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าว่าโอ้ยตั้งแต่เช้าแล้วก็ยังเล่นซ้ำๆๆๆแล้วเราไปใส่แผ่นอะไรที่มันแบบบางคนนะคะ ใส่แผ่นอับๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือช่วงที่กำลังมีประจำเดือนน่ะ
ครับ
อืม
เราใช้ผ้าอนามัยแบบสอด มันอับชื้นมีน้ำในตลอดเวลา อันนี้มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อ
ครับ
อ๋อ
ในเรื่องของเชื้อราในช่องคลอดได้
ค่ะ
แต่ถ้าในบางคนเนี่ยน้ำไม่สะอาดนะคะ เวลาเราราดมาอะไรมาเนี่ย แล้วยิ่งกางเกงที่มันฟิตๆอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบ
ค่ะ
เกิดเป็นพวกการอับหมักหมมพวกแบคทีเรีย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อะไรพวกนี้ก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็ถ้าเกิดการเล่นน้ำเนี่ย ในเมื่อถ้าเราเสร็จแล้ว เราก็ควรที่จะต้องไปเปลี่ยนชุดนะคะ คุณหมอคิดว่า
ค่ะรีบอาบน้ำเปลี่ยนให้ตัวเองใส่เสื้อผ้าแห้งๆสะอาดนะคะ
รีบอาบน้ำอะค่ะถูกต้องค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เคลียร์กันไปแล้ว สาม ประเด็นแบบแน่นๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณคุณหมอคนเก่งของเรา นาวาเอกแพทย์หญิงสุนี ไมตรีสถิตครับ สูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ครับ
ขอบพระคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณ
ครับคุณหมอครับ
เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมของเรานะคะที่เป็นเจ้าของคำถามแล้วก็ได้รับการตอบออกอากาศในคืนนี้จะได้รับหนังสือจากสำนักพิมพ์ใยไหมไปอ่านกันเลยค่ะ
คืนนี้เช่นเคยนะครับ ต้องขอบคุณโรงแรมเก๋ๆใจกลางเมืองครับ
ค่ะ
โรงแรมเอเชียติดกับ บี ที เอส ราชเทวีครับ
รวมถึงเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆ จาก Init Bangkok ค่ะ เครื่องประดับ Abel House และรองเท้าจากมาดามฟลามิงโก้ค่ะ คืนนี้ลากันไปแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ปีใหม่ไทยนี้ครับก็อยากจะบอกว่าเอ่อเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับแล้วก็อย่าดื่มสุรามึนเมาแล้วไปขับรถครับแล้วก็เป็นช่วงที่รถราเยอะครับก็ขับอย่างใจเย็นครับแล้วก็เล่นสงกรานต์อย่างใจเย็นกันด้วยนะครับจะได้มีความสุขในวันปีใหม่ไทยครับ